มาดูลิงอ้วน ลิงอ้วนนอนบนเก้าอี้ครับ คันคัน นอนเต็มเก้าอี้เลย คันเต็มที่ เกาเกาเกา เกาเร็ว หลับละมั้งนี่ ระวังร่วงเก้าอี้เด้อนอนแบบนี้ เงือกงากเงือกงาก ลุก ลุกนั่งละ นอนเต็มเก้าอี้เลย เอา เอา ทำไงเอา ทำไงเนาะที่นี่เนาะ ทำไงเนาะวะ เอาลุกวะ เร็ว ตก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  ล่วงนะ เอา เอาเออเอา เออเอา ไหนที่นี่ อะไรติดปากเนี่ย นอนทำโอ้แต่ก็ล่วงล็อกนี่ เอา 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 ไหนทำไมนั่งไง นั่งดูปลานี่ นั่งดูปลานี่ ไหน ฮะ อ้วนๆเว้ย อ้วนๆนี่ว่า เอ้ยรอเว้ย นั่งทีไว้หมดนี่ นั่งทีเว้ยนั่งดูปลานี่ว่ะ นั่งดูปลาหรือนั่งหลับเนาะนี่เนาะ ความน่ารักมาฝากครับ จะหลับแล้วมั้งนี่ อ้วนๆตัวกลมๆครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ